สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Tanakorn Petsawat นะครับ รหัสนักศึกษา 6811410031 ครับ ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มาด้วยการเจ็บคอนิดหน่อยครับ <coughs> วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเอนไซม์นะครับ Definition นะครับ and properties of enzyme นะครับ มีการสร้างเร่งปฏิกิริยาชีวภาพนะครับ ช่วยเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น ถ้าไม่มีเอนไซม์ปฏิกิริยาในร่างกายหลายอย่างนะครับ มักจะมีช้ามาก อาจจะใช้เวลา 1,000 ปีในการสลายตัวโดยไม่มีเอนไซม์นะครับ เอนไซม์นะครับส่วนใหญ่จะเป็นโปรตีน 90% และบางเอนไซม์นะครับไม่ใช่โปรตีน เช่น ไรโบโซม เดออกซีไรโบโซมนะครับ เอนไซม์มีองค์ประกอบแบบ globular นะครับ Five properties of enzyme นะครับ กฎของเอนไซม์ Catalytic property นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเยอะ ก็เร่งได้มาก ช่วยเกิดเร็วขึ้น จะไม่หมดหรือเปลี่ยนสภาพ Specificity นะครับ เอนไซม์หนึ่งชนิดทำงานกับสารตั้งต้นเฉพาะตัวเท่านั้น เช่นอะไมเลสนะครับ เป็นตัวย่อยแป้งครับ <coughs> Reversibility นะครับ ปฏิกิริยาสามารถย้อนกลับได้ แต่ไม่ใช่ทุกปฏิกิริยานะครับ เช่น คาร์บอนนะครับ บวกกับน้ำจะได้เป็น carbonic acid ครับ Sensitivity นะครับ to temperature นะครับ temperature ถ้ามีความเย็นมากเกินไปนะครับ จะช้าลง ถ้าร้อนเกินไปตัวเอนไซม์นะครับ จะมีการเสียสภาพเกิดขึ้นครับ สองอย่างนี้นะครับทำงานได้กับอุณหภูมิร่างกายของเราประมาณ 36.5 ถึง 37.5 บวกลบครับ และมีค่า pH ในร่างกายประมาณ 7.4 ครับ Specificity to pH นะครับทำงานได้ดีใน pH ที่เหมาะสม บางตัวนะครับชอบกรด บางตัวชอบด่าง และบางตัวนะครับชอบกลางครับ Classification of enzyme นะครับ การจำแนกเอนไซม์ Name of enzyme นะครับ มี ase นะครับลงท้าย เช่น sucrase นะครับ ตามหน้าที่ของเอนไซม์นะครับ เช่น oxidase นะครับ เรียกทั่วไป คือเปปซินหรือทริปซินนะครับ เอา H ออก เช่น แอลกอฮอล์ แอลดีไฮโดรเจน โดรเจเนสนะครับ การแบ่งมี6บวก1นะครับ ได้แก่ oxidoreductase นะครับ2นะครับคือ transferase นะครับคือการขนส่ง 3 คือ hydrolase นะครับ การย่อยด้วยน้ำ4นะครับ lyase นะครับ การย่อยโดยไม่มีน้ำนะครับ 5 คือ isomerase นะครับ คือพวก L หรือ D นะครับ 6นะครับจะเป็น ligase คือการเชื่อมครับ Translocase นะครับ คือการเคลื่อนผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ครับ Oxidoreductase นะครับ คือการขนส่ง O และ H เต็มอะตอมนะครับ <coughs> เติมอะตอม ด้วยการเอา H นะครับ จาก S ออกไปครับ แล้วก็จะมีการเติม ไฮจะมีการเติมออกซิเจนเข้ามาครับ Transferase นะครับ คือการขนส่งครับ โดยที่ผู้ให้นะครับจะเป็น ADP และผู้รับนะครับจะเป็น ฟอสเฟตนะครับ Hydrolysis นะครับ ขออภัยครับ Hydrolase นะครับ ย่อยหรือแตกโดยใช้น้ำหรือเป็นองค์ประกอบครับ ต้องมีน้ำในการย่อยนะครับ เช่น lipid นะครับ ย่อย lipid คือการย่อยไขมันครับ Amylase เป็นการย่อยแป้งในปากครับ Lyase ครับ การแตกแบบไม่มีน้ำ Lyase มีการให้แต่ไม่มีการรับนะครับ ต่อมาจะเป็น isomerase นะครับ โครงสร้างเหมือนกัน 100% แค่สลับที่กันนะครับ Ligase ครับ มีการเชื่อมและต้องใช้พลังงานในการเชื่อมครับ นี่จะเป็นการเชื่อมระหว่างสองฝั่ง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับ Translocase นะครับ มีคำว่า membrane มีการเคลื่อนผ่านนะครับ มีคำว่า membrane จะมีการเคลื่อนผ่าน Mechanism of enzyme action นะครับ คือกลไกการทำงานของเอนไซม์ Enzyme substrate complex นะครับ นี่ถ้าตัว E จับกับ S ถ้าจับกันได้เป๊ะก็จะเป็นตัวที่แข็งแรงเพราะมีช่องที่เป๊ะนะครับ ถ้าไม่ตรงก็จะมีตัวช่วยล็อกครับ ก็คือ cofactor ครับนี่ cofactor เป็นตัวช่วยล็อก Cofactor นะครับ จะมี 2 แบบนะครับ คือ metal เป็นพวกโลหะ เช่น zinc นะครับ ในเลือดสังกะสี แล้วก็ small นะครับ พวกวิตามิน เช่นกินวิตามินผิวขาวอะไรประมาณนี้ครับ Prosthetic group นะครับ เหมือน cofactor นะครับ แต่อันนี้จะจับถาวร ไม่สามารถจับและหลุดได้นะครับ เป็นตัวที่แข็งแรงมากๆ เช่นนะครับฮีโมโกลบินครับ Factor affecting enzyme activity temp นะครับ นี่จะเป็นค่า pH แล้วก็ไอ้ที่เส้นนะครับ มันจะมีการโค้งลง เพราะเกิดการ active site นะครับ ถูกทำลาย นี่ครับเป็นค่า pH นะครับ ค่า pH จะต่ำ concentration นะครับ substrate นะครับ เมื่อเส้นนะครับขึ้นไปสูงสุดจะเกิดการอิ่มตัวนะครับ และ E ไม่สามารถไปจับกับตำแหน่งที่ 3 ได้ครับ Concentration enzyme นะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่การอิ่มตัวนะครับ แต่จะพอดี เป็นการสวนกลับของกราฟด้านบนนะครับ Allosteric enzyme นะครับ เป็นกราฟตัว S มีเงื่อนไขคือควบคุมการปิดเปิดของโคแฟกเตอร์ครับ Enzyme kinetic นะครับ Basic enzyme จะมี S นะครับบวก E นะครับ และเป็นผลิตภัณฑ์ ES และเป็นผลิตภัณฑ์ P บวก E นะครับ จาก E ไป ES นะครับ จะเป็น substrate mediated นะครับ แล้วก็จาก S ไป P ก็จะเป็น catalytic step นะครับ ก็จะเป็น Michaelis Menten นะครับ Kinetic นี่คือสูตรเบื้องต้นมานะครับ คือ V 0เท่ากับ V max วงเล็บใหญ่ S แล้วก็หารด้วย Km บวกด้วย S นะครับ V max สูงนะครับ เท่ากับสูงก็คือดีมากนะครับ และมีความสามารถในการทำปฏิกิริยาได้มากอีกด้วยครับ V max มากทำปฏิกิริยาได้สูงทำปฏิกิริยาได้เยอะ Km น้อยนะครับ Km นะครับจะมีความที่น้อยมากนะครับ แต่มันจะดีมากเมื่อน้อยนะครับ ความเฉพาะของ S นะครับ เป็นความเข้มข้นครึ่งหนึ่งของ Vmax นะครับ Km น้อยก็คือเอนไซม์ดีนะครับ แค่นิดเดียวก็ทำปฏิกิริยาดี ตัว K-cat นะครับ ตัวบอกว่า E 1 ตัวสามารถเปลี่ยนจาก E เป็น P ได้นะครับ ได้มาจากไหน ก็คือสารตั้งต้นนะครับ คาร์บอนบวกน้ำได้เป็น H2CO3 นะครับ ใน 1 เวลา 1 เปลี่ยนไปเป็น 2 ได้ 6 คูณ 10 ยกกำลัง 5 S ยกกำลัง 1 ครับ แสดงว่าค่า K-cat ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับ ต่อมาจะเป็นสูตรนี้ครับ 1 ส่วน V 0 นะครับ Km ส่วน V max S บวก S V max S ครับ <coughs> ตัวอย่างเช่นนะครับ ตามตารางนี้เลยครับ ต่อไปจะเป็น enzyme นะครับ enzyme inhibition นะครับ แล้วก็ไปจะเป็น reversible นะครับ inhibition คือสามารถ move on จาก S ได้นะครับ ทั้งสองอันนี้นะครับก็จะเป็น competitive inhibition นะครับ แล้วก็ when competitive inhibition นะครับ แล้วก็เป็น non competitive inhibition ครับ Competitive inhibition ได้มีสูตรดังนี้นะครับ มีค่า K ยิ่งมีค่า Km ที่สูงนะครับ ค่า Vmax จะเป็นลบนะครับ แล้วก็เป็นตัวแบบตัว x นะครับ Uncompetitive นะครับ inhibition เมื่อค่า Km ลงนะครับ Vmax ก็จะสูงขึ้นครับ เส้นก็จะขนานกัน Non-competitive inhibition นะครับ Km ลบ Vmax เป็นตัว V นะครับ ต่อมาก็จะเป็น reversible inhibition นะครับ สารยับยั้งเอนไซม์แบบถาวรนะครับ เช่นสารพิษไซยาไนด์นะครับ ก็คือ CN ไซยาไนด์ยับยั้งเอนไซม์ไซโตโครมนะครับ ออกซิเดส ต่อไปจะเป็นการขัดขวางการใช้ออกซิเจนก็จะเป็นการเกิดสะสมของไฮโดรเจนบวกนะครับทำให้ electron transport chain ได้ไม่ทำงานนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการไม่เกิด ATP นะครับ เพราะ ATP สร้างโดยไฮโดรเจนบวกไหลผ่านนะครับ และสุดท้ายก็ทำให้เซลล์ตายครับ <coughs> Type of enzyme Holoenzyme ก็จะเป็นโฮโลเอนไซม์นะครับ ก็คือได้จากไอโพเอนไซม์บวกคอนแฟกเตอร์นะครับ และได้เป็นโฮโลเอนไซม์ ที่เรามาดูตัวแรกกันครับ ตัวแรกก็คือ อะโพเอนไซม์จะเป็นตัวที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ต่อไปจะเป็นต้องบวกกับโคแฟกเตอร์นะครับ คือตัวช่วยยึดนั่นเองครับ จะได้เป็นตัวพร้อมจับนะครับ ซับสเตรตนะครับ โฮโลเอนไซม์นะครับ 2นะครับ ออโลเทลิกเอนไซม์นะครับ กราฟเป็นตัว S นะครับ เป็นโค้ง จับด้านหลังของเอนไซม์ครับ 3นะครับ ไอโซเอนไซม์ครับ ไม่เหมือนกันแต่ทำงานเหมือนกัน แตกต่างกันที่ลำดับอะมิโน ความสัมพันธ์กับ S และแตกต่างกันตรง Vmax ครับ เช่น LDH dehydrogenase นะครับ เปลี่ยนจากแลคเตสนะครับ เปลี่ยนเป็นไพรูเวตครับ ได้พบในมนุษย์ตำแหน่งใดบ้างนะครับ ได้แก่หัวใจ ไต เม็ดเลือดแดง สมอง เม็ดเลือดขาว กล้ามเนื้อ และตับครับ 4นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือไซโมเจนนะครับ เอนไซม์ที่ไม่มีฤทธิ์ ไม่ถูกเปิดใช้งานนะครับ ต้องมีการตัดพันธะเพปไทด์สิ่งแวดล้อมเอนไซม์ทำอีกตัวมาเปิดนะครับ เช่นเปปซิโนเจนนะครับ ได้แก่เปปซินเจอในกระเพาะนะครับ 2ก็จะเป็นไซโมไทรซิโนเจนนะครับ ไซโมไทรซิโนเจนพบในตับนะครับ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ